ก็ เรื่องของเรื่องก็คือว่าได้มี พราหมณ์เนาะชาวเมืองโกริยะผู้หนึ่งเพิ่นผู้นี้มีชื่อว่าทีฆชานุนั่นล่ะได้เข้าไปเฝ้าถึงที่ประทับของพระพุทธเจ้าและก็กราบทูลถาม เพิ่นก็อยากรู้ว่านี่ล่ะความสุขเฮ็ดจังไดมันสิมีความสุขความสุขแบบ ฆราวาสญาติโยมความสุขแบบพระสงฆ์องค์เจ้าโดยเฉพาะความสุขแบบฆราวาสญาติโยมจังซี่นะเพิ่นก็อยากรู้แม่นบ่ บอกว่าเนี่ยข้าพระองค์เนี่ยเป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาสอยู่คลองบ้านคลองเฮือนยังบริโภคกามคุณอยู่ยังนอนเบียดลูกเบียดเมียยังหักสวยหักงามตกแต่งแต่ร่างกายอยู่ยังต้องใส่เงินใส่ทองอยู่แต่ว่าเฮ็ดจังไดจึงสิได้สิ่งเหล่านั้นอันสิเฮ็ดให้เกื้อกูลเฮ็ดให้มีความสุขในชีวิตปัจจุบันได้เห็นบ่อย่างที่พระชานุนี่ก็คือกันอยากรู้จัก เพราะว่าสิให้เป็นญาคู่สิไปบวชเป็นญาคู่คือจังกับพระพุทธเจ้ามันก็บวชยากมันบ่ ก็เลยใช้ชีวิตแบบเป็นฆราวาสฆราวาสก็อยากได้ความสุขคือกันเฮ็ดจังไดล่ะสิมีความสุขว่าซั่น ไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ ตอบเลยแล้วแม่นบ่ล่ะญาติโยมตอบอย่างที่เว้านั่นล่ะบอกว่าธรรมะสี่ประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขในปัจจุบันคือจังกับที่กะชานุนี่ล่ะ เพิ่นเข้าไปหาพระพุทธเจ้า แล้วก็แม่ก็เป็นโชคดีของเราเนาะที่เขาหาพระยังพระพุทธเจ้าก็เลยได้รับแสงสว่างทางปัญญาได้รู้ถึงวิธีการที่สิหาความสุขในเพศของฆราวาสญาติโยมและก็โอ้นับเป็นพระมหากรุณายังใหญ่หลวงที่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ ตรัสบทธรรมหมวดนี้ไว้เป็นหลักปฏิบัติสำหรับชาวโลกต่อมา บ่ มีความล้าสมัยเลยคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เพิ่นตรัสไว้เนี่ยมันทันสมัยใส่ได้กับทุกเหตุการณ์แต่สละ คือจังกับมีเรื่องหนึ่งญาติโยมเนาะ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี ได้ปรารภพวกภิกษุผู้ปรารภวิปัสสนา คือเรื่องนั่นก็มีอยู่ว่า ภิกษุ500รูปในกรุงสาวัตถีเนี่ยเนาะเฮียนกรรมฐานตราบเท่าพระอรหันต์ในสำนักของพระศาสดาแล้วจะคิดว่าเฮาสิทำสมณธรรม ไปสิ้นทางประมาณ100โยชน์ได้ฮอดบ้านตำบลใหญ่ตำบลหนึ่ง ลำดับนั้นพวกมนุษย์เห็นภิกษุเหล่านั้นก็เลยนิมนต์ให้นั่งเทิงอาสนะที่จัดไว้นั่นล่ะ อันขาดด้วยภัตตาหารทั้งหลายมีข้าวยาคูเป็นต้นอันประณีตและก็เรียนถามเพิ่นว่าพวกท่านสิไปทางใดก็รับว่าซั่น เมื่อภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่าพวกเฮาสิไปสถานตามผาสุกดอกว่า ก็เลยได้วิ่งว่อนบอกว่าโอ้ยพระคุณเจ้านิมนต์พวกท่านอยู่ในหม่องนี้ตลอด3 เดือนนี่แต่ก็รับแม้พวกกระผมก็สิตั้งอยู่ในสรณะรักษาศีลในสำนักของพวกท่านพระเหล่านั้นได้หูจัก ว่าพวกนี้โยมเนี่ยนิมนต์ว่าท่านไป บาดนี้ โยมก็คือกันก็ได้รับรู้รับทราบการรับนิมนต์ของภิกษุเหล่านั้น ก็เลยได้กราบเรียนเพิ่นว่า ในที่บ่ไกลเนี่ยมันมีไผ่สนใหญ่ แล้วก็มองนั่นก็ถือว่าโอ้เป็นป่าที่มันมีความใหญ่หลายนิมนต์พวกท่านนี่พักอยู่ในไผ่สนอยู่ในป่านั่นเถาะ ก็เลยได้ส่งไปภิกษุเหล่านั้นเข้าไปสู่ไผ่สนนั่นแล้ว พวกเทวดาผู้สิงอยู่ในไผ่สนนั่นก็คิดว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายมีศีลถึงไผ่สนนี่โดยลำดับแล้วเมื่อพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายพำนักอยู่ในหม่องนี้การที่พวกเฮาพาบุตรและ ภรรยาขึ้นต้นไม้นี่บ่สมควรเลย ก็เลยได้นั่งลงตั้งพื้นดินก็คิดว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายอยู่ในที่นี่คืนเดียวในมื้อนี้มื้ออื่นก็สิไป พวกภิกษุบัดนี้เที่ยวไปบิณฑบาตในบ้านในวันรุ่งขึ้นแล้วก็กลับมายังไผ่สนนั่น พวกเทวดาก็คิดว่าโอ้คือสิมีผู้ใดนิมนต์ภิกษุสงฆ์ไว้ฉันในมื้ออื่นเพราะฉะนั้นเพิ่นจึงกลับมามื้อนี้สิบ่ไป มื้ออื่นคือสิไปอย่างแน่นอน พอจังสี่แล้วก็พากันพักอยู่ที่พื้นดินนั่นละ ประมาณครึ่งเดือนโดยอุบายนี้ แต่นั่นมาพวกเทวดาก็คิดว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายนี่คือสิอยู่ในหม่องนี้นั่นละตลอด3 เดือนนี้ ก็เมื่อเพิ่นทั้งหลายอยู่ในหม่องนี้พวกเฮาแม้สิขึ้นนั่งเทิงกกไม้ก็บ่สมควรถึงสถานที่ที่สิพาเอาบุตรภรรยานั่งเทิงพื้นดินทั้ง3 เดือนก็เป็นทุกข์ของพวกเฮา เอาละพวกเฮาสิเฮ็ดอีหยังอีหยังให้ภิกษุเหล่านี้หนีไปได้ มันจึงสิเหมาะ เทวดาเหล่านั้นก็เริ่มแสดงร่างผีหัวขาดและก็ให้ได้ยินเสียงอมนุษย์ในที่พักกลางคืนที่พักกลางวันและในที่สุดของที่จงกรมนั้นนั้น โรคทั้งหลายบ่ว่าสิเป็นการจามการไอเป็นต้นก็เกิดแก่พวกภิกษุเหล่านั้นแล้ว ภิกษุเหล่านั้นก็ถามกันและกันว่าท่านผู้มีอายุ โรคอีหยังเสียดแทงท่านเนาะท่านเป็นโรคอีหยังโรคอีหยังเสียดแทงเนาะ จะเว้าบอกว่าโอ้ยผมจามตัวโรคจามเสียดแทงผมตัวผมไอโรคไอเสียดแทงผม พอจังสี่แล้วก็เลยเว้าบอกว่าโอ้ยผู้มีอายุเมื่อนี้เนี่ยผมได้เห็นร่างผีหัวขาดในที่สุดที่จงกรมได้ ผมได้เห็นร่างผีในที่พักกลางคืนได้ผมได้ยินเสียงอมนุษย์ในที่พักกลางเว้นได้ มองนี่เนี่ยเป็นมองที่ควรเว้นในมองนี่ความบ่ผาสุกมันสิมีแก่พวกเฮาได้พวกเฮาเอาละสิไปสำนักของพระศาสดา ภิกษุเหล่านั้นก็ออกไปสู่สำนักของพระศาสดาโดยลำดับและก็ไปถวายบังคมนั่งณที่ส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระบรมศาสดาก็ตรัสกับภิกษุเหล่านั้นบอกว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอสิบ่อาจเพื่ออยู่ในหม่องนั้นบ่ พระเหล่านั้นก็กราบทูลบอกว่าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าจังสั้นละ อารมณ์อันน่าย่านน่ากลัวเห็นปานนี้ปรากฏแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายผู้พำนักอยู่ในหม่องหัน เพราะเหตุนั้นจึงมีความบ่ผาสุกเห็นปานนี้ ย้อนเหตุจังสั้นละข้าพระองค์ทั้งหลายก็เลยคิดว่าหม่องนี้เนี่ยเป็นหม่องที่ควรเว้น ทั้งหม่องนั้น มาสู่สำนักของพระองค์จะย้อนจังสิละจิมมองสถานที่อันนั้นเลยว่าจันไปเพราะว่าหม่องนั่นเนี่ยมันวายบ่เป็นตะยูบ่เป็นตะยูขะน้อยว่าจันก็เลยจิมมาจังสิละว่าจัน พระบรมศาสดาพ่อเพิ่นได้ฟังกันตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลาย ที่จริงแล้วพวกเธอไปในที่นั่นน่ะล่ะสมควรเด้อว่าจันโอ้ยบ่อาจก็น้อยบ่อาจสิไปก็น้อยว่าจัน พระศาสดาก็เลยตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลาย ก็ย้อนว่าพวกเธอนี่บ่เอาอาวุธไปบัดนี้พวกเธอจงเอาอาวุธไปเถอะว่าซั่น ห้วยสิถือเอาอาวุธชนิดใดล่ะก็น้อยว่าซั่น พระบรมศาสดาเพิ่นก็เลยตรัสบอกว่าเอาละเอาละเข้าตถาคตนี่ที่ให้อาวุธแก่พวกเธอเด้อพวกเธอนี่จงถือเอาอาวุธที่เฮาให้ไป พ่อจังสี่แล้วพระพุทธองค์ก็เลยได้ตรัสเมตตาสูตร บอกว่าผู้หูสันตบทบทสงบพึงทำสิกขาสามหมวดให้มัน หมวดใดผู้สลาดในประโยชน์จะควรทำสิกขาสามหมวดนั้นผู้สลาดในประโยชน์พึงเป็นผู้องอาจเป็นผู้ตรงเป็นผู้ซื่อตรงเป็นผู้อ่อนโยนเป็นผู้บ่ทะนงโตเนี่ยเพิ่นให้เมตตาสูตรไป พร้อมกับตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอนี่พึงสาธยายเมตตาสูตรนี้จำเดิมแต่ไพร่สนภายนอกวิหารเข้าไปสู่ภายในวิหาร พ่อจึงสี่แล้วพระพุทธองค์ก็เลยได้ทรงไปภิกษุเหล่านั้นถวายบังคมพระบรมศาสดาออกไปถึงไพร่สนนั่นโดยลำดับพากันสาธยายเป็นหมู่ในภายนอกวิหารและก็เข้าไปสู่ไพร่สนเนี่ยออกตนญาติโยม อันนี้ก็เป็นที่มาของบทสวดสาธยายที่เอิ่นว่ากรณียเมตตสูตรนั่นล่ะเนาะ บอกว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงสาธยายเมตตสูตรนี้จำเดิมแต่ไพรสนภายนอกวิหารเข้าไปสู่ภายในวิหารพระพุทธเจ้าก็ทรงไปภิกษุเหล่านั้นถวายบังคมพระบรมศาสดาก็ออกไปถึงไพรสนนั่นโดยลำดับพากันสาธยายเป็นหมู่ในภายนอกวิหารเข้าไปสู่ไพรสน พวกเทวดาในไพรสนทั้งสิ้นกลับได้เมตตาจิตทำการต้อนรับภิกษุเหล่านั้นถามโดยเอื้อเฟื้อถึงการรับบาตรจีวรถามโดยเอื้อเฟื้อถึงการนวดปั้นกายทำการอารักขาให้ยังเรียบร้อยในที่นั้นแก่พวกเธอ เทวดาได้เป็นผู้นั่งสงบดังพนมจักขึ้นคือว่าเสียงแห่งอมนุษย์บ่ได้มีแล้วในหม่องใดๆ จิตของภิกษุเหล่านั้นมีอารมณ์เป็นหนึ่งพวกเธอก็นั่งในที่พักกลางคืนและก็ที่พักกลางเว้นยังจิตให้ยังลงในวิปัสสนาเริ่มตั้งความสิ้นความเสื่อมในตนและก็คิดว่าขึ้นชื่อว่าอัตภาพนี้คือจังกับภาชนะดินย้อนว่ามันต้องแตกมันบ่มั่นคง จังสี่แล้วเพิ่นแต่ได้เจริญวิปัสสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ในพระคันธกุฎีนั่นละทรงทราบว่าภิกษุเหล่านั้นเริ่มวิปัสสนาแล้วก็เลยทรงเอิ้นภิกษุเหล่านั้นตรัสบอกว่าแจ้งตลาแจ้งตลาภิกษุทั้งหลายเอ้ยขึ้นชื่อว่าอัตภาพนี้ย่อมเป็นคือจังกับภาชนะดินโดยแท้ย้อนว่ามันต้องแตกย้อนว่ามันบ่มั่นคง พอแจ้งสี่แล้วพระพุทธองค์ก็เลยฉายพระโอภาสแสงสว่างไปแม้ประทับอยู่ในที่ร้อยโยชน์ก็เป็นคือจังกับว่าประทับอยู่ในที่เฉพาะหน้าของภิกษุเหล่านั้นทรงสายพระสัพพนรัศมีมีประรูปปรากฏอยู่และก็ตรัสคาถาบอกว่าบัณฑิตผู้จักกายนี่อันเปรียบด้วยหมอกั้นจิตอันเปรียบด้วยนครพึ่งรบม่านด้วยอาวุธคือปัญญาพึ่งรักษาความชนะที่ชนะแล้วและก็พึ่งเป็นผู้บ่ติดอยู่ ที่บอกว่าหูจักกายนี่ก็คือที่นับว่าประชุมแห่งอาการนี่ผมเป็นต้น ซึ่งชื่อว่าเปรียบคือจังกับหมอก็คือจังกับภาชนะดินย้อนว่าบ่มีกำลังและกับมันซ้ำกำลังย้อนว่ามันเป็นไปสัวการด้วยความเป็นกายบ่ยั่งยืน เพิ่นเว้าบอกว่าธรรมดานครเนี่ยมีคู่เลิกแวดล้อมด้วยกำแพงประกอบด้วยประตูและกระป้อม ย่อมชื่อว่ามั่นคงภายนอกถึงพร้อมด้วยถนนสี่แพร่งมีร้านตลาดในระหว่างจะชื่อว่าจัดแจงดีภายใน พวกโจรภายนอกมาสู่นครนั้นด้วยความคิดว่าเฮาสิปล้นจะบ่อาจสิเข้าไปได้ จะย่อมเป็นคือจังกับว่ากระทบภูเขามันกระท่อนกลับไปอันนี้เป็นจังได กุลบุตรผู้บัณฑิตจะเป็นจังสั้นคือการกั้นวิปัสสนาจิตของตนเฮ็ดให้มั่นคงก็คือให้เป็นคือจังกับนครห้ามกิเลสที่มักนั่นนั่นพึ่งขาด้วยอาวุธคือปัญญาอันสำเร็จแล้วด้วยวิปัสสนาและก็สำเร็จแล้วด้วยอริยมรรค คือว่าพึ่งรบก็คือพึ่งประหารกิเลสมารนั่นคือจังกับนักรบยืนอยู่ในนครรบหมู่โจรด้วยอาวุธมีประการต่างๆมีอาวุธมีคมข้างเดียวเป็นต้นจังไดก็จังตัด กุลบุตรเมื่อต้องเสพอาวาสเป็นที่สบายฤดูเป็นที่สบายโภชนะเป็นเครื่องสบายบุคคลเป็นที่สบายและการฟังธรรมเป็นเหตุสบายเป็นต้นเข้าสมาบัติในระหว่างออกจากสมาบัตินั้นพิจารณาสังขารทั้งหลายด้วยจิตหมดจดก็คือว่าพึ่งรักษาธรรมที่สนะแล้วก็คือวิปัสสนาอ่อนที่ตนให้เกิดขึ้นแล้ว พึ่งเป็นผู้บ่มีอะไรเนี่ยเพิ่นยกตัวอย่างอุปมาอุปไมยคือจังกับวัดนักรบ ทำซุ่มเป็นที่พักพ้นในภูมิประเทศเป็นที่ประจิตแห่งสงคราม รบอยู่กับพวกอมิตร เป็นผู้หิวหรือว่ากระหายแล้วเมื่อเคราะห์ย่อนหรือว่าเมื่ออาวุธพลัดตกจะเข้าไปยั่งซุ่มเป็นที่พักพ้นพักผ่อนกินดื่มผูกสอดเกราะจับอาวุธแล้วก็ออกรบอีก ยำยี่เสนาของฝ่ายอื่นสนะปรปักษ์ที่ยังบ่ได้สนะรักษาไสสนะที่สนะแล้ว ถ้าว่านักรบนั้นเมื่อพักผ่อนจังสันในซุ่มเป็นที่พักพ้นยินดีซุ่มเป็นที่พักพ้นนั่นพึ่งพักอยู่จะพึ่งทำราชสมบัติให้เป็นไปในเงื้อมมือของปรปักษ์อันนี้เป็นจังไดภิกษุก็เป็นจังสันคือการมันเข้าสมาบัติออกจากสมาบัตินั้นพิจารณาสังขารทั้งหลายด้วยจิตอันหมดจดจะย่อมสามารถรักษาวิปัสสนาอย่างอ่อนที่ได้เฉพาะแล้วก็ย่อมชนะกิเลสมาร ด้วยความได้เฉพาะซึ่งมรรคอันยิ่ง ถ้าว่าภิกษุนั้นย่อมพอใจสมาบัติอย่างเดียวบ่มันพิจารณาสังขารทั้งหลายด้วยจิตอันหมดจดจะย่อมบ่สามารถทำความแจ้งตลอดมรรคและผลได้ เพราะเหตุจังสันล่ะภิกษุเมื่อรักษาธรรมที่ควรรักษาพึ่งเป็นผู้บ่ติดอยู่ก็คือพึ่งทำสมาบัติให้เป็นที่เข้าพักแล้วก็บ่ติดอยู่ได้แก่บ่พึ่งทำอะไรในสมาบัติอันนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสบอกว่าเธอทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเธอจงเฮ็ดจงทำจังสั้น พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้นด้วยประการจังซี่ ในเวลาที่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสพระธรรมเทศนาจบภิกษุ500รูปนั่งในสถานที่หม่องหันบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายสรรเสริญส้มเสยทั้งถวายบังคมพระสรีระอันมีวรรณะเพียงดังต้องของพระตถาคต และก็มานี่ล่ะออก